เยอะเยอะเยอะ เยอะเยอะเยอะ โอ้ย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 นู่น อืมอืม อืม อาจจะอาจจะอาจจะ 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 เนี่ย อมนิ้วเลย ไม่อมนิ้ว อืมอืมอืม จืดจืด อืม อืมอืม อันนี้ยังยัง อืม โจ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  นอนตะแคงหน่อยครับ นอนตะแคงหน่อยอืม อืม อาจารย์อาจารย์อาจารย์ อืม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  อืม พลิกไปเลย พลิกไปเลย อืม อืม ต่อยมวย อืมอืมอืม พลิกไปเลย พลิกตัวไป อืมอืม ใครใครอ่ะ ใครอ่ะใครอ่ะเออไม่ พลิกตัวไปแล้ว เออ เออเลย หมดแรงหมดแรง หมดแรงหมดแรง หมดแรงก็คอตกเลย เออเออ อืม ผมยาวแล้วลูก อาย อายะอายะอายะ ตึ๊ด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  จะคุยอยากจะคุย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  คุยคุย พอครับ พอ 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 พอครับ โฟล์คครับ อาจารย์โยดาครับ อาจารย์โยดาครับ พี่โฟล์คครับ ไอ้เสมอครับ เสมอครับ อันนี้อย่าลืม ดูกล้องนะครับเสมอครับ อาเสมอครับ อาจารย์โยดาอาจารย์โยดาอาจารย์โยดา โฟกโฟกโฟก เก่ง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  เก่ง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  เก่งเก่งเก่งขายหูขายหู ขายหูหน่อยครับ เอ้ย เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ พ่อนอนด้วยพ่อนอนความด้วย พ่อนอนความด้วย อืม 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 อืมอืม ไม่อมนิ้วดิลูก ไม่อมนิ้ว ฮะ เด็กไม่คุยเลยวะ เด็กไม่คุยเลยวันนี้ค่ะ วันนี้เด็กไม่คุยเลยครับ อ่ะ เด็กไม่คุยเลย วันนี้เด็กไม่คุยเลย อ่ะอ่ะ กระโดดกระดิ่งหน่อยกระโดดกระดิ่ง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  อ่าฮะ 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 อืมอืมอืม เออ เออเออ เออ เด็กไม่กระโดดกระดิ่งเลยอ่ะ ฮะ ฮะ อือ อู อูอ่ะพูดหน่อยพูดหน่อย พูดหน่อยคุยหน่อยคุยหน่อย อ่ะคุยหน่อยอ่ะอ่ะอ่ะกระโดดแล้ว กระโดดกระดิ่งแล้วเออกระโดดกระดิ่งแล้วคุยแล้ว คุยแล้ว คุยแล้ว คุยแล้วเด็กจะคุยแล้วเอาคุยมาคุยมาเลย อ่ะตอบคำถามมา เออ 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 เริ่มแล้วเด็กมันเริ่มแล้ว อุ้ย อ่ะจุยจุยอ่ะจุยจุยอ่ะ เออ เออเด็กคุยแล้วเด็กคุยแล้วเออ อืม เออ เออ เออเออเออ เอ้ย เฮ้ยทำไม ทีบอ ทีบอ เออ เออ โอ้ว้าอ่าอ่า เออ เออ เออเออเออ อืมอืม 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 อืมอืมอืม เออเออดูดูดู คุยคุยหน่อยคุยหน่อย อ่ะคุยหน่อยโอ้ อ่ะคุยหน่อยคุยหน่อย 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 อ่ะคุยดิ อ่าอ่า อ่า เออเออ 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 เงี้ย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  อืม นะ เออ เออ ยืดโอ้ยโอ้ย อ่าอ่า อ่ะแดงแดงแดงอ่ะแดงแดงแดง อืม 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 อ่า อืม อืม อ่า จะ อาจจะกระดิ่งจะกระดิ่งดิ่งอาจจะกระดิ่งจะกระดิ่งดิ่ง อาจจะกระดิ่งจะกระดิ่งดึง พออยู่ตรงนี้อ๋อ มันจะกระดิ่งดิ่ง อาจจะกระดิ่งดิ่ง อาจจะกระดิ่งดิ่ง จะกระดิ่งดิ่งดิ่งอาจจะจับจับได้ยัง จับขวดนมดิ จับขวดนมดิ ถือขวดนมได้ยัง ถือก่อนถือก่อนอ่ะ อึ๊บเออ ไม่เอาอ่ะ อืม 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 ติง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  ติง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  อืม อืม อืม